สิ้นสุดทางแฟนลงแล้วกับคู่รักคนบันเทิงอย่างนายณภัทรเสียงสมบุญ และแฟนสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเปิดใจครั้งแรกหลังเลิกนายณภัทรยอมรับเสียใจมากแต่เป็นการตัดสินใจร่วมกันทั้งสองฝ่ายและได้มีการแจ้งให้ทั้งสองครอบครัวทราบแล้วก่อนหน้านี้ทางด้านของนายณภัทรได้มาแถลงด้วยตัวเองไปแล้วว่าในตอนนี้ความสัมพันธ์กับแฟนสาวนักแสดงได้ถอยกลับมาเป็นเพื่อนกัน และยอมรับว่าที่ผ่านมามีการบริหารจัด balance ความสัมพันธ์ได้ไม่ดีเองและล่าสุดวันนี้ 11 กรกฎาคม ฝ่ายของสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกมีงานบวงสรวงละครเรื่องทองประกายแสด และได้มีโอกาสให้สัมภาษณ์เปิดใจผ่านสื่อเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการว่าสภาพจิตใจในตอนนี้ยอมรับว่าเสียใจมากไม่คิดว่าจะมาถึงวันนี้ แต่เป็นการตัดสินใจร่วมกันกับนายณภัทรเราคุยเรื่องนี้กันมาสักพักแล้วยอมรับว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับคนอื่นเป็นการตัดสินใจร่วมกันของคนสองคน และเราได้แจ้งเรื่องนี้ให้ผู้ใหญ่ทั้งสองครอบครัวรับทราบและทั้งสองครอบครัวก็เข้าใจดีเคารพการตัดสินใจของเราเรื่องโอกาส return ยังไม่ทราบจริงๆแต่วันนี้ก็เป็นแบบนี้เฟิร์นก็ต้องมีรอยยิ้ม แต่ต้องให้เวลาเฟิร์นในการดูแลหัวใจตัวเองด้วยค่ะก็ขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจและอยู่รอบข้างมันมีความหมายกับเรามากจริงๆหลังจากวันที่นายณภัทรแถลงข่าวลดสถานะก็ยังคุยกันอยู่มันอาจเป็นทางที่เจ็บปวดแต่ก็ให้กำลังใจกันค่ะยังเป็นเพื่อนที่ดียังถามไถ่ให้กำลังใจกันอยู่ปกติค่ะก็เป็นห่วงเขามาตลอดอยู่แล้วส่วนตัวคิดว่าทำให้เราได้เติบโตขึ้นได้เรียนรู้ความรักในอีกรูปแบบในระหว่างให้สัมภาษณ์ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกก็มีอาการเสียงสั่นในบางช่วงมีน้ำตาคลอในบางคำถาม โดยที่เธอได้กล่าวขอบคุณทุกกำลังใจที่ทุกคนมอบให้เธอตลอดมา